สวัสดีครับ โอ้ มาสมัครหลังห้านเลย หลังจากที่น้มโจประกาศรับสมัคร ครับ อันนี้มาจากจังหวัดใดล่ะครับเนี่ย
มาจากบ้านหนองคูค่ะ ศรีสะเกษค่ะ
อายุเท่าไรล่ะครับเนี่ย
สิบหกปีจ้ะ
ฮะ
สิบหกปีจ้ะ
สิบหกปี เรียนอยู่บ่ล่ะนี่
พ่อจะต่อกศนเอาจ้ะ
เอาจังสันลองเทศเสียงลองเมืองเด้อ
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแววมีแวว เดี๋ยวไป mix เสียงบนเวทีเลย ไปคุณแม่ เดี๋ยวไป mix เสียงบนเวทีเลย เออไป
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ